พอไม่มี license อ่ะมันก็เลยทำให้หลายๆคนมองภาพลักษณ์ของอาชีพเนี้ยไปในทางที่ไม่ดีซะส่วนใหญ่
ถูกต้องครับมันเป็นไก่กับไข่เลยคือจริงๆเจ้าของถ้าเป็นเมืองนอกอะทำไมเจ้าของทุกคนใช้นายหน้าหมดล่ะ
อืม อ่า
ทำไมเจ้าของไม่ค่อยลงเองอะเพราะเขารู้ว่านายหน้าเป็นมืออาชีพกลับกันเลยนะเมืองนอกเนี่ยคุณต้องรอคิวนายหน้าว่างนะ
ใช่ อ่า
แล้วคุณบอกว่ามาดูแลบ้านให้ผมหน่อยเงี้ย
ต้องต่อคิวกันเลยไง
แต่เมืองไทยกลับกันคือนายหน้าต้องไปขอเจ้าของขอทรัพย์เจ้าของมาลงใช่เพราะว่าอาจจะกลับกันเพราะว่ามันเป็นไก่กับไข่อะแต่พี่ว่าเจ้าของก็ไม่ไว้ใจนายหน้าเพราะรู้ไม่มืออาชีพ
ใช่ อืม
ก็เป็นความคิดที่ไม่ได้ผิดนะเพราะเขาเห็นว่านายหน้าเมืองไทยมันไม่มีการสอบ
ใช่ใช่
license ขณะเดียวกันนายหน้ามืออาชีพอ่ะก็เห็นเจ้าของฝากไปทั่วก็ไม่อยากทำงานให้เพราะแทนที่เจ้าของจะมาฝากไว้กับตัวเองคนเดียวใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็กลายเป็นฝากไปทั่วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแทนที่เขาจะดูแลควบคุมราคาได้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยที่ลงขายพร้อมๆกันเขาก็ไม่อยากดูแลเจ้าของคนนี้เหมือนกันสำหรับนายหน้ามืออาชีพมันก็เลยเป็นไก่กับไข่ที่กักกันอยู่
อืม
ทั้งสองฝ่ายคือระหว่างนายหน้ามืออาชีพกับเจ้าของแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นด้วยจุดง่ายๆคือเรามีการให้รัฐบาลออกกฎในการที่นายหน้าทุกคนจะต้องสอบเหมือนสอบใบขับขี่หรือเหมือนสอบนายหน้าของหุ้นอะโบรกเกอร์
ครับ อืม ครับ
ที่เรียกว่า single license เนี่ยก็มันจะมีมาตรฐานทุกคนก็จะมีบัตรแล้วก็พวกสมาคมหรืออะไรต่างๆมันก็จะมีการยกระดับการสอบหรือการให้ความรู้ใหม่ๆไปเรื่อยเขาทุกคนก็จะเป็นมืออาชีพหมดคราวนี้เมื่อเจ้าของรู้ว่าบริบทเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเวลานายหน้าเข้ามาทักเนี่ยเขาก็จะมั่นใจว่าเฮ้ยคนนี้มืออาชีพว่ะ
อืม อ่าใช่
เขาก็จะกล้าเซ็นสัญญาปิดไปให้และให้นายหน้าดูแล
ใช่ ใช่
มันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกับเมืองนอก